โคออปร้อยเอ็ดนิวส์ข่าวสั้นสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมพิธีเปิดประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรธวัชบุรีจำกัด วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอภิรักษ์ พานูนสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่อำเภอธวัชบุรี เพื่อร่วมพิธีเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรธวัชบุรีจำกัด โดยมีนายสนอง ดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม นายแสงอรุณทิพย์มณี ประธานกรรมการสหกรณ์พร้อมคณะ และนางประนอมวงขุมเงิน ผู้จัดการสหกรณ์ให้การต้อนรับ การนี้นางสาวรัชนีวรรณ มรกต ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ห้า นำบุคลากรเข้าร่วม พร้อมแขกผู้มีเกียรติ อาทิ ผู้แทนสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาธวัชบุรี ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรในเครือ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธีฝากให้ฝ่ายบริหาร ฝ่ายจัดการสำรวจความต้องการของสมาชิก ก่อนจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ป้องกันสินค้าคงเหลือ การบริหารงานให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ในวันนี้มีผู้แทนสมาชิกเข้าร่วมการประชุม สองร้อยเก้าสิบ คน วันสิ้นปีบัญชี สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสมาชิกทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยสิบหก คน สหกรณ์มีการดำเนินธุรกิจ สาม ธุรกิจ คือ ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย และธุรกิจรวบรวมผลผลิต มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ห้า ล้านบาท มีกำไรสุทธิ สิบสองจุดสองสี่ ล้านบาท จัดสรรเป็นเงินปันผลร้อยละสี่ เงินเฉลี่ยคืนร้อยละสิบ ที่เหลือจัดสรรตามระเบียบ สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวเพิ่มเติมว่า อยากให้สมาชิกมีส่วนร่วมการเป็นเจ้าของสหกรณ์ ทำธุรกิจสหกรณ์ มีระเบียบวินัยในการส่งชำระหนี้ ฝากให้ฝ่ายบริหารและฝ่ายจัดการดำเนินการด้วยความโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาล ตรวจสอบได้ เพื่อให้องค์กรแห่งนี้มีความเข้มแข็ง สร้างประโยชน์แก่สมาชิก ชุมชนอย่างมั่นคงยั่งยืนสืบไป ราเมศ คงคาน้อย นักวิชาการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงานจากหอประชุมที่ว่าการอำเภอธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ